เรามักจะยินข่าวว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับ เช่นวิ่งมาราธอน เช่นฟุตบอล มีการเสียชีวิตขณะออกกำลังกาย จริงๆเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ภาพทราบจากข้อมูลว่าคนไข้เนี่ยมักจะมีโรคนะครับที่แฝงอยู่โดยเฉพาะยิ่งโรคหัวใจที่อาจจะมีความผิดปกติแต่กำเนิด โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนที่นะครับเสียชีวิตตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ มักจะมีโรคที่แฝงอยู่โดยเฉพาะยิ่งกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติแต่กำเนิดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนไข้ที่เสียชีวิต สำหรับหลายๆท่านนะครับที่เคยมีประวัติออกกำลังกายแล้ววูบแล้วนะครับ แนะนำให้ไปเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าเวลาที่เราไปเจอปุ๊บเราพบว่าเราอาจจะมีบางโรคหัวใจที่แฝงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หรือแม้กระทั่งโรคภาวะบางอย่างที่พร้อมจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง บางครั้งไม่ได้แปลว่าห้ามออกกำลังกาย เพียงแต่เราจะแนะนำให้ท่านออกกำลังกายชนิดที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ อาจจะต้องงดการออกกำลังกายหนัก เช่นการที่ต้องไปวิ่งมาราธอน การจะไปออกกำลังกายไตรกีฬา หรือลดการออกกำลังกายที่เป็นการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นแบบฟุตบอล การแข่งขันพวกบาสเกตบอล ต่างท่านอาจจะเปลี่ยนมาเช่นว่ายน้ำนะครับ การวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดา หรือการออกกำลังกายที่ไม่หนักจนเกินไป หรือการออกกำลังกายที่ลดการ แรงกระแทกหรือการปะทะกัน ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็จะมีความเหมาะสมในแต่ละโรคนะครับ ที่ท่านเป็นอยู่ครับ นักกีฬาที่ออกกำลังกายหนักๆแล้วเกิดอาการวูบหมดสติ หรือแม้กระทั่งหลายๆครั้งคือแค่วูบหน้ามืดคล้ายจะหมดสติเนี่ยควรหยุดออกกำลังกายในขณะนั้นโดยทันทีนะครับ ไม่ให้ฝืนในการที่จะออกกำลังกายต่อนะครับ แล้วก็นั่งพักสังเกตอาการนะครับ แล้วนะครับไปพบแพทย์เพื่อดูว่าเรามีภาวะบางอย่างที่แฝงอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะไปวิ่งกับเพื่อนกับครอบครัว แล้วพบว่าคนข้างตัวเราอยู่ดีขณะวิ่งๆอยู่แล้ววูบหมดสตินะครับ แล้วเราพบว่าคนไข้หัวใจหยุดเต้นสิ่งที่เรารีบทำสามารถทำได้ในขณะนั้นก็คือขอความช่วยเหลือในการที่จะเอาเครื่องมือว่าเครื่องช็อคไฟฟ้า ซึ่งเรามักจะเรียกว่า เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกหัวใจ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกู้ชีพเบื้องต้นตามที่ท่านได้มีได้ร่ำเรียนมา หลังจากนั้นเนี่ยพยายามตามทีมให้เร็วที่สุดครับ เพราะหลายๆครั้งเราพบว่าในกลุ่มคนที่มีหัวใจเอ่อผิดปกติ แล้วเกิดการวูบขณะออกกำลังกายหนัก เขาจะมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ชนิดที่เราต้องใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าในการที่จะมาช่วย ถ้าเจอกลุ่มสิ่งต่างๆเหล่านี้ ควรจะต้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์พยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับในการมาช่วยคนไข้ครับ